ขึ้นมาหยัง
เที่ยวนี้ถึงผมออก
อ่า
ออกไปแล้ว
ขึ้นมาหยัง
ดี
ไป
ทางน้ำหลายมันจะย่าง
รถก็มี
พูดแล้วเนี่ยในช่วง
หาหยังน้อนี่นะโอ้ยมักมาเล่น
พูดล่ะ หาบ้าน
ทางบ้าน
นำเนาะพี่น้องนะ
ทางออกไปพุ่นแล้ว
มาบ้านแจ๊กนะ โอ้
มักขึ้นมาเล่นนำเนาะเห็น
แจ๊กนะ
เปิดประตูรถบ่ได้นะเปิดประตูรถบ่ได้
ผมว่าได้แล้ว เอาครับผม
แม่นี่ดอกจ้ะ
ผมว่าอะไรก็ต้องเอาครับ
ครับแม่น
ครับ
ขึ้นมาเล่นนำเลย
ครับ
ไม่ใช่เกี่ยงแข่งขันอะไรล่ะ
เจ้า สามสีเฮาเนาะสามสีสวยๆเนาะพี่น้อง
มาเอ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 าง่ายๆอาจารย์บ่ได้
เห็นปลาขึ้นมารถบ่ได้เนาะ
มันคำว่าง่ายเนี่ยมันง่ายโพด
มันมักมาเล่นนำเนาะพี่น้องมันมักมาเล่น
เคยเฮ็ดได้ก็เฮ็ดคือเก่ามันหยัง
นั่นแหละ ที่เพิ่นแต่ตอนเอาเชือกเอาเอาเชือกกล้วยไป
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
โอ้ยเนี่ย
หือ
รถสายสิญ
เฮ็ดได้กินเลยบ่
โอ้ยมันบ่ได้
จั่งใด
บ่ได้ได้บ่เอาสดใสบ่เอา
หือ
โอ้ยพระเฮ็ดอยู่บ่เร็ว
นั่นแหละ อบตท้องใส
สดใสเดี๋ยวเฮ็ดอยู่บ่
ป่าพายดีเด้บ่แม่นแนวเฮ็ดเด้
บ่ฮู้ดอก แต่กฐินเนาะใจพาไปรับอยู่ประตูโขงว่านี่
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
อืม
มันแม่นแนวบ่
หาหยังวะหาหยังน้อเนาะ
โอ้ยพูดเขาแห่มาแต่โรงเรียนเนาะอาจารย์
หาหยังหือ
เออ
อาจารย์เอาพาไปรับ อยู่ประตูโขงกันนะ
ถ้า
หาหยังน้อหาหยัง
ถ้าพระถินตอนสวดจังอาจารย์ลำนี่พวกผมต้องสวดสององค์นี่
สวดสอง
หลวงพ่อเราบ่ได้สวด
เขาไปรับกฐินอีกเขาไม่พาไป
สวด
ผมเลยหาบ่ผมบ่เสียผมเลยหาสวด
รับ ไม่ไปเห็นเลยเราอยู่ครับพี่น้องแล้ว
อ่านฟังเลย
มันสวดจั่งใดเนาะก็สวด
ไปเจ้าไปเจ้ามันเอา
ผมเคยสวดคือมันไปสวดใน
มันจะไปถือ
มาโตเมเนี่ยล่ะ
ศีลเนาะ สุนาตุมีพันเตสังโฆนี่นะ
นี่เดี๋ยวเขาพาไปรับอยู่ ไป
แม่นแล้วองค์หนึ่งองค์สอง
อัน เคยสวด
ไหน
กับอุปโลกให้เพิ่น
อืม
หมู่คนลูกเพิ่นตัว
ทำได้มาตั้ง
เอาแล้วเอาแล้วขึ้นทางหน้าแล้ว
หลวงพ่อเราบ่ได้สวด หนังบ่มี
ออกหาอันมันก็
มันต้องสวด
ไปแล้ว
ป๋า
สวดองค์หนึ่งองค์สองก็สวดด้วยตัวเพิ่
ไปแล้วไปแล้ว
เขาก็มีสองเรื่อง
นเขียน มี
สองสวด
<laughs>
สององค์
สอง
ไปแล้ว
สวดสององค์
ผู้รับ
โอ
ตอน
ผู้รับก็ต้องสวดนำ
้ยเนาะพู้นพู้น
ยามมื้อแลงก็น้องสวด
ย่างหน้ารถเลยบัดนี้
แลงตอนปฏิ
เพิ่นถวายกฐินของเจ้าก็เอา
เอาเอา
มาสวดอาจารย์เป็น
เจ้าเลยเนาะ
เอา
ผู้รับ
อืม
สวดด้านต่างหาก
ก็สวดแต่แต่ท่านั้นล่ะ วันนี้ก็ผู้เพิ่นครองเพิ่นก็เฮ็ดเอาเองเพิ่นเอง
แม่นสวดให้เพิ่นตอนค่ำล่ะ
มาลงมา มาแล้ว
อ่า
ไปกวนหน้ารถแล้ว
ตอนเฮานั่ง
ฉายาหยัง
ขึ้นหน้ารถ
ยายก็นั่งทางนี้
ระบุเพิ่นพร้อม
อาจารย์พ่อก็นั่งทางนี้ผมก็นั่งกลางผู้รับ
ผู้เพิ่นรับ ผู้รับต้องเขียนชื่อฉายาเพิ่น
พอสมเคยสวด
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
สวดได้ กันพระ
ตาฮักตาฮักเนาะ
องค์องค์แรกบ่บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ระบุชื่อดอกองค์สองระบุ
เออองค์สองบ่ซื้ออันนั้นก็
มันเจ้าของขึ้นรถบ่ได้เนาะพี่น้องขึ้นรถมันสิมาขึ้นนำเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้รับแล้วชื่ออะไรในผู้รับผู้รับเอา มันมีที่มีอยู่
เลื่อนลอยบนนภาอากาศ
มาขึ้นนำ
อันนั้นจำบ่ค่อยได้
แต่ว่ามันสิมีองค์ยาวองค์บ่ยาว
แต่ว่าองค์ใหญ่นี่ยาว
องค์แรกยาวอยู่องค์แรก
องค์องค์สองนี่น้อยบูซื้อ
ผมบ่หักหรอก
องค์สองบูซื้ออ่า
แม่นบ่
ฉายานะ